ราศีที่ในช่วงนี้เสี่ยงเป็นโรคกระเพาะได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ ชาวราศีพิจิกโดดเด่นอันตรายกว่าราศีอื่นๆ อันนี้ในทางสถิตินะครับผมไม่ใช่หมอต้องไปหานายแพทย์ให้ตรวจร่างกายและดูพฤติกรรมของตนเองด้วยโรคกระเพาะไม่ใช่แค่โรคกระเพาะ แค่ปวดท้องธรรมดามันจะมีโรคกรดไหลย้อนกลับโอ้โหอันนี้อันตรายนะครับแล้วมีอีกหลายโรคตามมานะครับดังนั้นดูจากอะไรดูจากดาวอังคารจรเป็นมรณะกับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 20 กันยาถึง 18 ตุลาคมเพราะนั้นการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาทำให้ระบบน้ำย่อยแปรปรวนเนี่ยน่ากลัวระวัง 2 ดาวศุกร์จรเป็นวินาศกับดวงชะตาตั้งแต่ 21 กันยาถึง 15 ตุลา 2 ห่วงเวลา ทับซ้อนกันด้วยเห็นไหมครับจึงเป็นห่วงเวลาที่ระวังเพราะดาวอังคารเป็นมรณะก็คือดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกมันมีเกณฑ์ป่วยเจ็บอุบัติเหตุนี่คือเรื่องที่ต้องระวังเพราะฉะนั้นในทางป่วยเจ็บก็ต้องไปหาคุณหมอตรวจร่างกายดูแลพฤติกรรมในการกินอยู่บริโภคหลับนอนต่างๆของตัวเราเองในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องอาหารการกินก็ต้องดูนะครับเพราะดาวศุกร์ก็จรเป็นวินาศเกิดอาหารเป็นพิษอาหารที่ไม่ปลอดภัยก็ต้องระวังนะครับด้วยความปรารถนาดีจากศึก12ราศีให้บรรดาสมาชิกท่านที่ติดตามได้รู้ไว้รู้ล่วงหน้ารู้ก่อนใครจะได้วางแผนสำหรับการผ่านพ้นเรื่องร้ายๆครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้เสี่ยงเป็นโรคกระเพาะได้แก่ชาวราศีพิจิก